โอ้มาดูวันนี้ว่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ที่วัดสนามเหนือมาดูปลาสวายจังหวะที่เรือดูเรือที่เขาเมื่อกี้เขาเร่งเครื่อง น้องปลาเขาก็สะดุ้งตื่นยงเลยดูดูดู <laughs> ปลาปลาปลาสะดุ้งเลย เมื่อกี้ปลาสะดุ้งเลย โอ้ ดูครับทุกคนดูปลาที่วัดสนามเหนือ วันนี้มาเลี้ยงปลา วันนี้มาเลี้ยงปลาเอาอาหารปลาสักพักหนึ่งพอดีจะมาตลาดก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมน้องๆปลาเลี้ยงอาหารปลาหน่อยน้องเขาหิวน้องปลาเขาหิว ดูเยอะเลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้วปลาไอเรือก็ไปแล้ว โน่นน่ะลับตาไปแล้ว กำลังจะลับตาแล้ว ช่วงนี้ช่วงน้ำขึ้น น้ำมันขึ้นอ่ะก็เลยผักตบชวาก็เลยไหลขึ้นตามไปด้วย มันก็เป็นผลดีด้วยพอดีถ้าเป็นขาลงนะขาลงมันจะมากักกันอยู่แถวๆเนี้ย ปลาก็จะไม่เห็นตัวปลาให้อาหารปลาก็จะยากหน่อย วันนี้มาทำบุญเบื้องบน AI ก็ชอบทำบุญก็เลยจะมาให้อาหารปลา เอาดู ปลามันเยอะปลา วันนี้มาให้อาหารปลาอย่างเดียววันนี้ มาเลี้ยงปลาให้อาหารปลาทำบุญกับเลี้ยงปลามาร่วมทำบุญร่วมกัน ดูดูดู โอ้โห ปลาสวายเขาย่างเขาไม่ได้ย่างกันเขาไม่ได้เอาไปย่างกันนะทุกคน อุ้ย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ครับผม